ครับสวัสดีครับทุกคนแล้วก็วันนี้นะครับวันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์นะครับที่สิบเดือนพฤศจิกายนนะครับปีสองพันยี่สิบสี่นะครับทุกคนก็ช่วงนี้ที่เกาหลีนะครับเป็นช่วง ฤดูใบไม้ร่วงนะครับทุกคนก็เดือนที่แล้วก็อากาศยังร้อนๆอยู่แล้วแล้วก็มาเดือนนี้ก็เริ่มหนาวเย็นแล้วนะครับอากาศกำลังดีๆพอดีเลยสดชื่นพอดีเลยนะครับทุกคนแล้วก็ใบไม้ก็เริ่มร่วงกันเริ่มเปลี่ยนสีแล้วก็เริ่มร่วงกันนะครับดูใบไม้ร่วงกันแล้วนะครับแล้วก็ ที่ยังไม่ร่วงก็เริ่มเปลี่ยนสีเหลืองสีแดงอะไรบ้างแล้วนะครับข้างหลังสวยงามมากเดี๋ยวจะพาไปดู นะครับข้างหลังนี่แบบเออตรงนี้เดินทางทางโน้นนี่จะบอกว่า ถ้ามีคนพิเศษเดินด้วยนี่แบบโอ๊ยโอเคเนาะ แล้วก็แล้วก็จะบอกว่ามองไปทางภูเขาอะไรเงี้ยเนาะมองไปทางภูเขาอะไรเงี้ยมันก็จะมีสีเหลืองสีแดงสีเขียวอะไรเงี้ยค่อนข้างมีสีสันนะคือก็คือช่วงนี้มองไปทางไหนก็ค่อนข้างมีสีสันสวยงามเนาะ ก็อ่ะเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันนะครับไป ก็ตอนเช้ามาเนี่ย อากาศยังเย็นๆเนาะคิดว่าจะหนาวพอมาถึงก็โอ้ยอากาศกำลังพอดีพอดีถ้าใส่เสื้อกันหนาวก็ร้อนอีกเนี่ยน้องก็เลยถอดเสื้อกันหนาวไว้แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปดูบรรยากาศกันนะครับไป แล้วก็จะบอกว่าที่เกาหลีเนี่ยเออถ้าใครใครจะมาทำงานเกาหลีนะ เอออาหารการกินอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ถ้าใครที่อยู่ ประเทศไทยแล้วก็แบบมีโรคประจำตัวอย่างเงี้ย มีโรคประจำตัวแล้วก็แบบ กิน มีโรคประจำตัวแล้วก็กินอะไรดองๆไม่ได้อย่างเงี้ยก็ ไม่ต้องมาเกาหลีหรอกเนาะ เพราะว่าเกาหลีเนี่ยอาอาหารของเขาเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะดองๆเท่านั้นนะครับ หรือว่าถ้ามาเนี่ยก็จะต้องอ่า ทำเองกินแล้วก็ห่อไปกินเองที่ โรงงานอะไรอย่างเงี้ยน้องมื้อเที่ยงอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องห่อไปกินเองเงี้ยครับทุกคน เพราะว่าถ้าเป็นอาหารกลางวันหรือว่าถ้า ทำถึง อ่าสองทุ่มสี่ทุ่มอย่างเงี้ยเขาจะมีอาหารกลางวันด้วยแล้วก็อาหารมื้อเย็นด้วยเงี้ยก็ส่วนใหญ่ก็จะมีแต่อาหารดองๆนะ ก็ส่วนไอ้พวกพริกดองหรือว่า แตงกวาดองหรือว่า หัวไชเท้าดองหรือว่าผักดองอะไรเงี้ยคือดองหมดเลย ดองดองหมดเลยแกงอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ ใส่พวกผักดองอะไรเข้าไปอย่างเงี้ยเนาะ โอ้ยทุกวันนี้นี่กินแต่ดองดองดองถ้าใครที่มีโรคประจำตัวที่แบบกินดองดองไม่ได้อย่างเงี้ย โอ้ยมานี่ลำบากนะครับขอบอก เออแล้วก็ มาเกาหลีเนี่ยมาทำงานเกาหลีเนี่ยก็ จะบอกว่า มันเป็นชีวิตโรงงานนะครับทุกคนมันเป็นชีวิตโรงงานแล้วก็ชีวิตโรงงานก็คือแบบโอ้ย ถ้า ถ้าไม่มีการหัวหน้าไม่มีการคุมงานหรือว่าไม่มีการจัด งานที่ดีอย่างเงี้ยแล้วก็ให้ให้ชาวต่างชาติอะไร ทำงานกันเองอย่างเงี้ยจะบอกว่าถูกเอารัดเอาเปรียบมากเลยนะครับทุกคนเพราะฉะนั้นถ้า ใครมาทำงานเกาหลีแล้วแบบไม่อยากโดนเอารัดเอาเปรียบมากนะครับก็ จะต้องอยู่คนเดียวให้ได้นะครับทุกคนคือจะต้องแข็งข้อกับเขาแล้วก็ ให้เขาแบบเออยอมเราเลยอย่างเงี้ย ก็ให้เขาไม่ต้องมายุ่งกับเราเราเลยอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็เราต้องอยู่คนเดียวให้ได้แบบเนี้ย คุณจะ คุณจะ ไม่ค่อยถูกเอารัดเอาเปรียบนะครับแต่ว่าถ้า อยู่คนเดียวไม่ได้แล้วก็ยังต้องไปพึ่งเขาบ่อยๆอย่างเงี้ย จะบอกว่า โอ้ย น่าสงสารนะครับ เพราะฉะนั้นก็ใครมาเกาหลีก็ต้องฝึกภาษาเกาหลีให้แบบถ้าไม่ได้มากก็ขอให้แบบ ได้ไวๆอ่ะคือไม่ได้มากก็ขอให้มัน พอพูด พูดกับเขารู้เรื่องบ้างเงี้ยเนาะ แล้วก็ เอาพูดตรงๆว่าแบบเออถ้าถ้ามีปัญหากันแล้วก็เราสามารถไป พูดกับหัวหน้าได้เงี้ย โอเคอันเนี้ยถ้าถ้าทำแบบนี้ได้นี่ถือว่ารอดนะครับถือว่าอยู่เกาหลีรอดแล้วก็ไม่เอารัดเอาไม่ถูกเอารัดเอาเปรียบมากนะครับเพราะฉะนั้น เอ่อ เพราะฉะนั้นการมาทำงานเกาหลีนะก็คือเนาะแต่ว่ามันแต่ว่ามันมันก็มีแต่ละโรงงานนะแต่ละโรงงานมันแตกต่างกันไปนะเพราะว่าบางโรงงานเนี่ย หัวหน้าเขา เขาจะอยู่ออฟฟิศเขาจะไม่ไม่ค่อยมาดูเขาจะไม่ค่อยมาดูหน้างานนะครับเขาจะให้เอ่อรุ่นพี่คุมงานกันเองอย่างนี้นะครับถ้าเป็นโรงงานแบบเนี้ยจะบอกว่าค่อนข้างถูกเอารัดเอาเปรียบนะครับทุกคน แต่ว่า ถ้าคุณได้โรงงานที่แบบหัวหน้าเขามาคุมงานเองแล้วก็เขามาเดินตรวจงานบ่อยๆอย่างเงี้ยเขามาแบบ เขาเขาเขาจะไม่หยุดเลยนะเขาจะเดินวนไปวนมาวนไปวนมาอย่างอย่างนั้นแหละ เนาะเพราะฉะนั้นอ่า ถ้าคุณได้โรงงานแบบเนี้ย อ่าคุณจะ ทุกคนทุกคนชาวต่างชาติทุกคนในนั้นอ่ะก็จะอ่าค่อนค่อนข้างเท่าเทียมกันนะครับทุกคนค่อนข้างเท่าเทียมกันก็คือเขาจะไม่ให้ใครเนี่ย สบายสบายแล้วก็ได้เงินนะก็คือต้องเหนื่อยทุกคนเท่ากันนะครับอย่างอ่าถ้าวันนี้คุณอาจจะแบบสบายหน่อยเงี้ยพรุ่งนี้คุณอาจจะต้องเจองานหนักหน่อยเงี้ย มันมันมีโรงงานแบบนี้ด้วยนะครับอ่าส่วนโรงงานผมเนี่ยผมได้โรงงานที่สองนะ ผมได้โรงงานที่สองก็คือ หัวหน้าเขาแบบ เอ่อตรวจงานตลอดนะครับเขาเดินตรวจงานวนไปวนมาตลอดนะครับแล้วก็เขาจัดงานให้แต่ละคนทำให้แบบ เอ่อ ของใครของมันอย่างเงี้ยแล้วก็เขาดูตลอดนะครับที่สำคัญนะครับที่สำคัญก็คือ ที่สำคัญก็คือ เขาจะไม่ให้ใครนะครับได้อยู่เฉยๆแล้วก็ได้เงินทำงานสบายๆแล้วก็ได้เงินนะครับจะต้องเหนื่อยแน่ๆเหนื่อยแน่ๆกว่าจะได้เงินนะครับทุกคน แต่ว่ามันมีโรงงานโรงงานที่แบบเออชาวต่างชาติคุมงานกันเองเงี้ย เออรุ่นพี่เนี่ยเปรียบรุ่นน้องมากใครมาทีหลังนะขอบอก แย่มากนะครับทุกคนใครมาทีหลังนี่แบบโอ้ย เมื่อไหร่เมื่อไหร่เขาจะออกว่าประมาณนี้เนาะ โอ้ยไม่ไปทางโน้นแล้วเดี๋ยวไปไปทางทางนี้ดีกว่า นะครับ ก็ตอนนี้ก็เดินมาถึงที่นี่นะครับทุกคนเดินมาถึงที่นี่ เมื่อกี้ไปถ่ายทางนู้นก็เดี๋ยวจะไป เตะฟุตบอลนะครับก็ทีมสายชิว เอฟ ซี เนี่ยเขานัดกันเจอกันที่นู่นนะครับเจอกันบ่ายสองแล้วก็เดี๋ยวจะไปเตะฟุตบอลกันนะครับก็เออจะบอกว่าที่เกาหลีเนี่ยผมไม่เห็นต้นไผ่ใหญ่ๆเลยนะต้นไผ่อะต้นไผ่ใหญ่ๆเลยผมเห็นแต่ต้นแบบนี้นะ เนี่ยต้นไผ่แหละ เดี๋ยว ผมเห็นแต่ต้นเล็กๆแบบนี้นะ เนี่ยผมไม่เคยเห็นแบบต้นใหญ่ๆเหมือนที่ที่ไทยเนาะ หรือว่าอาจจะมีแต่ว่าแต่ว่า แถวๆนี้ไม่มีมั้งเนาะไม่รู้เหมือนกัน ครับทุกคนแล้วก็สำหรับวันนี้นะครับก็ลากันแค่นี้นะครับก็ ขอฝากนะครับก็ช่วยกดไลค์แล้วก็กด subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับทุกคนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคลิปต่อไปด้วยนะครับก็สำหรับวันนี้ก็ลากันแค่นี้นะครับ